เลขแปดร้อยนี่คือความเร็วของถังซักนะครับ ส่วนเลขสามนี่คือเวลาที่เหลืออยู่ในการปั่นตอนนี้กำลังปั่นแห้งนะครับ เครื่องซักผ้าฮิตาชิ ความจุสิบเอ็ดกิโลกรัมนะครับ วันนี้อยากจะคุยเรื่อง ระบบกับถังซักนะครับระบบของเครื่องซักผ้า ระบบ อยากให้เห็นผมอยากให้เห็น เวลาเขาทำงานครับ ที่ ที่เขาใช้ประคองถังก็คือ โชคเนี่ยโชคสี่ตัวนะครับ โชคนี่เขาเรียกว่าโชค ตัวนี้ นะครับทางกล ก็ ให้ถังมันให้ตัวได้เวลามัน ปั่น นะครับ ความเร็วรอบ ที่ให้ดูตรงนี้ผมอยากจะ พูดถึงอาการหนึ่งของเครื่องซักผ้านะครับ คือ คุณต้องเคยเจอหรืออาจจะได้เจอนะครับถ้า คุณยังใช้เครื่องซักผ้าที่บ้านอยู่ ผมคิดว่ามันเกิดขึ้นแน่นอนนะอาการนี้ ก็คือ คุณซักไปแล้วคราวนี้มันเครื่องมันไม่ปั่นแห้ง นะอาการเครื่องไม่ปั่นแห้งเนี่ย มันเกิดจากอะไร นะครับซักไปบางทีไม่จบกระบวนการนะ ไม่ยอมปั่นแห้งพอถึงปั่นแห้งก็เติมน้ำใหม่ แล้วก็ ซักใหม่ พอถึงปั่นแห้งก็ไม่ยอมปั่นก็เติมน้ำแล้วก็ซักอยู่อย่างนั้นนะครับ ตรงนี้เพราะอะไร ตรงนี้เกิดจาก นี่นะฮะ นี่แหละที่ผมเริ่มต้นมาตั้งแต่ที่แรก ก็คือความเร็วรอบ ของถังซัก นะครับ คือการทำงานของเครื่องซักผ้าเนี่ย ถ้าเป็นรุ่นนี้นะ รุ่นที่เขาใช้ส่งกำลังด้วยสายพาน นะครับก็คือ มีมอเตอร์ มอเตอร์เป็นตัวขับแล้วก็คล้องสายพานไปคล้องเข้ากับถังซัก นะครับเพื่อปั่นให้มันหมุนนี่ครับตอนนี้มันหมุน ครับ แล้วคราวนี้ เขาก็วัดมันก็เครื่องมันก็ตรวจความเร็วรอบออกมา อ่าตอนนี้หยุดแล้วตอนนี้กำลังลดคือเขาค่อยๆปล่อยไม่ค่อยๆจ่ายนะค่อยๆลดความเร็วแล้ว ตอนนี้จะเสร็จแล้วนะ เครื่องนี้จะซักเสร็จแล้ว อ้าวกลับมา ที่เครื่องมันไม่ปั่นแห้งนะครับ ทำงานทุกอย่างปกติแล้วซักมาซักมาแล้วคราวนี้มาถึงปั่นปั่นแห้งไม่ปั่นเติมน้ำใหม่ หรือไม่ก็เตือน เออเรอร์ อย่างนี้นะครับ สาเหตุเกิดจากเลยนะครับเกิดจากความเร็วของถังซัก ไม่ได้รอบนะครับสเปคของเครื่องที่ตั้งไว้ที่เราต้องการนะอย่างตอนนี้ถ้าคุณซักเนี่ยคุณต้องใช้ความเร็วรอบ ในการ spin ก็คือแปดร้อย รอบ นะครับ แต่คราวนี้ พอคุณใช้เครื่องซักผ้าพอคุณใช้ไปนานๆ ไอ้ความเร็วรอบตรงนี้มันไม่ได้แล้วนะครับใช้เป็นนานไอ้ตัวเสื่อมมันจะมีตัวหนึ่งที่เสื่อมเสื่อมแล้วผมเจอบ่อยนะครับก็คือ สายพานหย่อนนะครับ ตัวเนี้ยที่มันปั่นได้เมื่อก่อน ที่ผมแก้ pressure switch นะเรื่องนี้แล้วก็มาแก้ ที่ สายพานใช่ไหมมอเตอร์ มอเตอร์จะหมุนส่งกำลังผ่านสายพาน เพื่อขับถังซักเพื่อปั่นถังซักนะครับ แล้วจะมีเซ็นเซอร์ตัวหนึ่ง เพื่อวัดความเร็วรอบของถังซักนะครับไม่ใช่วัดความเร็วรอบของมอเตอร์นะ ความเร็วรอบของถังซัก ถ้าสายพานคุณ ตึงดี ความเร็วรอบมันก็จะได้ความเร็วรอบของถังซักก็จะได้เท่าๆกับความเร็วรอบของมอเตอร์นะแต่ถ้า สายพานคุณหย่อน เหมือนเจ้าเครื่องนี้นะครับ นี่เจ้าเครื่องนี้วันนี้จะเปลี่ยนสายพานกันนะครับ เครื่องนี้สายพานหย่อนนะสายพานหย่อน เนี่ยต้องเปลี่ยนสายพานเดี๋ยวจะพาดู จับยังไงจับไง เฮ้ยถือกล้องไงนะ นี่ถือกล้องสิจับอันนี้ไง นี่เบิ้งจะยืนดีๆคือจังคนใส่โทรศัพท์นะเออละ สิไป <laughs> นี่จับไงให้เบิ้งสายพานเพิ่นเบิ้งสายพานเนี่ยนะเบิ้งดูข้างล่างคุณ ดูพื้นนู่นด้วยครับ พื้นเลยดูหลังดูดากมันนะ ดูตรงตูดมันตรงดากมัน ให้ควงแฉกหน่อยครับเร็วลูกพี่เร็ว แป๊บนึงนะ ให้ควงแฉกก่อนครับ เอาลูกพี่เร็ว ได้ป่ะเจ้า โอ้โหสนิม เอาออกมาดูจะพาเปลี่ยนสายพานกันวันนี้ เขาได้เปิดออกมาแล้วนะครับเนี่ย เห็นไหมอย่างที่ผมว่าตั้งแต่ไปที่แรก เวลามอเตอร์คุณหมุนเนี่ย ถ้าสายพานคุณตึงได้พอดีเนี่ยมันจะปั่น ถังซักได้ความเร็วเท่ากับความเร็วของมอเตอร์นะครับ แต่พอมันหย่อนอย่างเงี้ย เนี่ย คุณปั่น สมมติว่าแปดร้อยรอบต่อวินาทีแปดร้อย อาร์ พี เอ็ม อย่างเงี้ยครับ แต่ ความเร็วของถังซักคุณจริงๆมันไม่ได้ถึงขนาดนั้นมันจะได้สามร้อย ห้าร้อยอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยตรงนี้ถ้าเป็นเครื่องอัตโนมัติ บางรุ่นอย่างเครื่องนั้น นะฮิตาชิ นะสีฟ้า เครื่องนั้นก็ ถ้าตัวนั้นก็ มันจะเตือน error เลยนะครับ error คือถังซักไม่ปั่นแล้วก็มันจะ วน ซัก วนเติมน้ำไม่ปั่นแห้งนะครับ ส่วนเครื่องนี้มันไม่มีฟังก์ชันนี้ ก็คือมันจะซักให้จนเสร็จกระบวนการนะครับแต่ ผลที่ได้รับก็คือ ซักผ้าไม่สะอาดนะครับ ซักผ้าไม่สะอาด ออกมามีคราบของซักฟอกคราบฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยมันไม่สะอาดเพราะ เวลามันปั่นมันไม่ปั่นให้มันปั่นเบานะครับ โอเคเข้าใจนะครับ คืออาการของ สายพานเนี่ยสายพานเนี่ยมันผมคิดว่ามันน่าจะเป็นจุดที่เปราะที่สุดของเครื่องซักผ้าแล้วนะครับ เพราะว่ามันเคลื่อนไหวอยู่ตลอดแล้วถูกดึงถูกอะไรอยู่ตลอดมันก็ยืดนะอย่างอย่างอย่างตรงนี้ แตกนะฮะแตกกรอบแล้วนะครับ คุณก็ต้องเปลี่ยนใหม่ นะครับแล้วทุกอย่างจะกลับมาผ้าก็จะกลับมาซักสะอาดเหมือนเดิม เครื่องก็จะปั่นแห้งให้นะครับ นะครับเข้าใจประเด็นนะครับ สายพานนี่แหละคือ เป็นเหตุให้ซักผ้าไม่สะอาดหรือไม่ก็เครื่องเกิด เออเรอร์ ไม่ปั่นแห้ง เครื่องวนรอบซักวนลูปซักไม่จบอย่างเงี้ยนะครับ นะครับนี่สายพานนะครับวิธีเปลี่ยนสายพานก็ นี่ถอด เนี่ย นี่นี่หัวเบอร์หกนะครับเอ้ยเบอร์แปดนะครับนี่ นี่มาขันตรงนี้ ครับนี่ขันออกมา ครับก็ขันออกมานะครับ อ่ะเป็นว่า ตัดไปเลยดีกว่าตัดข้ามไปเลยขันแล้วก็ดึงออกมา คลายน็อต ที่ยึดอยู่ตัวนี้ยึด เนี่ย แล้วก็ดึงนี่ออกมา ใช้ตัวนี้ ถือกล้องทำไป ไม่ต้องรีบนะครับ ครับ วิธีเปลี่ยนก็ทำอย่างนี้อย่างที่ว่าแล้วก็เอาตัวนี้ออกนะครับ ดึงตัวนี้ออก แล้วคราวนี้คุณก็ดูเบอร์สายพานว่ามันขนาดเท่าไหร่ มันจะมีเขียนไว้นะครับ ตาม นี่ครับ เบอร์อยู่ตรงนี้ เอ็ม สิบเก้าจุดแปด นะร่อง M ขนาด สิบเก้าจุดแปด นะครับ นี่นะผมก็ถือตัวนี้ไปเป็นตัวอย่างแล้วก็ซื้อ มาเปลี่ยนนะครับ ทุกอย่างก็จะกลับมา ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ อ่าไหนๆก็อยู่ตรงนี้แล้ว ดูต่อนิดนึง ว่ามันมีอะไรบ้างอยู่ตรงนี้ นี่มอเตอร์นะครับ เห็นไหมสายไฟ มาจาก ของควบคุมนู่นที่อยู่ข้างหน้าที่อยู่ข้างบน นะครับ ส่วนนี้ก็ ก็คือวาล์วตัวเดนวาล์วเดน จ่ายไฟเข้านี้ปุ๊บก็จะดึงปึ๊ดนี่ฮะดึงต้านตัวนี้ เนี่ยวาล์วเดนนะครับ เนี่ยก้านตัวนี้นะ ถ้ามีไฟจ่ายปุ๊บมันจะดึง ก้านนี้จะดึง ดึง ทำให้วาล์วเปิด นะ จุดน้ำก็ไหล ออกนู่น นี่ระบบเดนก็มีวาล์วน้ำตัวหนึ่ง มีมอเตอร์ แล้วก็นี่ถังซักนะครับ เกียร์ถังซัก ตรงนี้ไม่มี ตัวตรวจจับความเร็วรอบของถังซักนะครับมันก็เลย ซักให้จนเสร็จ สิ้นกระบวนการแต่ ซักเสร็จแล้วไม่สะอาดนะครับ แก้สายพาน โอเคครับเรื่องราววันนี้ คงมีแค่นี้ครับ ก็คือ ดูสายพานครับถ้าเครื่อง เออเรอร์ เครื่องไม่ปั่นแห้งอย่างนี้นะครับ เนี่ยจุดเนี้ยง่าย แล้วก็ ถูกจุดด้วยครับ โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง ช่างไฟยอสอด้วยนะครับ สวัสดีครับ